ฉันรักคุณนะ แต่เราช่างมีชนชั้นที่แตกต่างกันเหลือเกิน หรือไม่ก็ดื้อนะใช่ไหม มา เดี๋ยวผมจะยัดเยียดความเป็นสามีให้คุณเองว้า ไร้สาระ
นี่แน่แกด่าฉันเหรอฉันจะฟ้องแม่
โอ้ย โอ้ยพี่ดาวเอารีโมทมาได้จะดูคนนั้นน่ะได้มาก่อนก็ต้องได้ดูก่อนตามคิวสิ
โอ๊ย โอ๊ยตามคิวอะไรล่ะละครออกตอนนี้เอามา
ได้จะดูอ่ะได้จะดูโอ๊ยโอ๊ยพี่ดาวแกล้งแด
สมน้ำหน้า โตแล้วค่อยมาแก้แค้นนะ โอ้ยหยุดร้องได้แล้วแค่นี้เอง สมหน้า
น้องแดเป็นอะไรอะดาว
เป็นบ้าไง พี่บอลโอ้ยพี่บอลค่ะเมื่อกี้ดาวดูละครอยู่อ่ะไอ้แดก็มาแกล้งดาวอ่ะแกล้งเปลี่ยนช่องอะค่ะแย่มาก ไปมาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้ว
โอ้ ไม่เป็นไรนะ โอ้เจ็บไหม นี่
อืมไอติม
หยุดร้องเลยฮะ อืมอร่อยจะลืมเศร้าเลยนะ เราเนี่ยชอบกินไอติมจริงๆเลยนะเนี่ย
ก็ไอติมมันอร่อยนี่นาให้กินวันสิบแท่งก็ไม่เบื่อหรอกพี่บอล
ก็มันอร่อยนี่นากินได้วันละสิบแท่งไม่เบื่อเลยนะพี่บอล
ชัดเลย
ฮะ อะไรชัด
เปล่าเปล่า
อร่อยนะลองกินดู
จริงเหรอวะเนี่ย
เออร้อนจังเลยเข้าบ้านดีกว่า
แต่อยู่ในร่างดาวจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมอะ
อืม
แด ให้พี่ช่วยเก็บไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ เออแล้วเมื่อไหร่ช่างทำกุญแจจะมาครับ
อ๋อ คงกำลังมาแล้วแหละ แด ดาวได้ถามอะไรถึงพี่บ้างหรือเปล่า
เปล่านี่ครับไม่ได้พูดถึงด้วยซ้ำ
หรอ ถ้าอย่างนั้น ดาวก็คงเลิกชอบพี่แล้วแหละเนาะ
เปล่าซะหน่อย เออหมายถึงพี่ดาวน่าจะไม่อยากพูดแบบนั้นให้ตัวเองรู้สึกเจ็บหรอกครับ แดวว่าพี่บอลอะตัดใจไปเถอะ
หรอ
แต่จะว่าไปพี่บอลก็ตัดใจเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ตัดใจอะไรล่ะ ที่ดูเหมือนโอเคอ่ะ ไม่ได้แปลว่าเลิกชอบแล้วซะหน่อย เงินที่ผ่านมา เราชอบดาวเพราะในร่างดาวมีแด หรือเราชอบแด แต่แดเป็นเด็กผู้ชาย หรือเราจะไม่ได้ชอบแดแต่เราชอบดาวเฮ้ย นี่เราชอบผู้ชายเหรอเนี่ย ไม่นะ สับสนว่ะ
น้องบอลยังถามพวงด้วยนะคะว่าพวงจำได้หรือเปล่าตอนที่น้องบอลน่ะทำแจกันของคุณผู้หญิงแตกอะค่ะ
หน่อยจำได้แล้วที่พวกแกทำแจกันของเมียฉันแตกแล้วโบยความผิดมาให้ฉันใช่ไหมพวง
อุ้ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอบมาเดี๋ยวนี้เลยใช่หรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่พวง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่จริงๆนะคะ
ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกพวง
อืม เปล่าค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่สักหน่อย
ยังไม่บอกความจริงใช่ไหม
ไม่ใช่มีเรื่องอะไรเหรอคะพ่อ
คือตอนนี้ทุกคนกำลังสงสัยว่าน้องบอลรู้แล้วค่ะว่าทุกคนสลับร่างกัน
ฮะแล้วทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ก็ไอบอลน่ะ มันพูดกับพวกเราอ่ะเหมือนกับมันรู้มันกำลังคุยกับใครอยู่ ตอนมันพูดกับพ่อนะเหมือนกับมันคุยกับพ่อจริงๆไม่ได้คุยกับแม่แกงั้นแหละ
เออใช่ใช่ใช่พี่บอลก็บอกแดเหมือนกันนะว่าแดชอบกินไอติมเหมือนเดิมเลย
งั้นที่พี่บอลคุยกับเราก็แสดงว่า พี่บอลรู้แล้วสิว่าเราคือดาวอ่ะ
ถ้ามันรู้แล้วอะ เราจะทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งไอ้บอลมันก็เป็นเด็กดีนะมันไม่เอาไปแฉหรอก
โหนี่ถ้าเมียผมรู้นะพ่อบ้านแตกแน่ๆเลยอะ
บอกว่าฝันไปยังจะน่าเชื่อกว่าเลย ใครก็ได้บอกทีว่า บอลแค่ฝันไป
คุยกับใครอ่ะ
อ๋อ บอลแค่จะมาบอกว่าช่างกุญแจมาแล้วนะครับ
เออตะกี้ได้ยินไหมว่าพวกเราคุยอะไรกัน
ไม่ได้ยินเลยครับ คุยเรื่องอะไรกันเหรอครับไม่เห็นได้ยินเลยครับ
เปล่า ไม่ได้คุยเลย
เรื่องสำคัญเหรอครับ
เออ ไม่สำคัญอะไรหรอกแค่จะเช็คเฉยๆว่าบอลน่ะมีนิสัยชอบฟังเรื่องคนอื่นหรือเปล่า
โอ้ยบอลไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นหรอครับ งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้ว บอลขอตัวลากลับเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
หรือว่าไอ้บอลมันจะไม่รู้
นั่นน่ะสิปู่ถ้าพี่บอลรู้อ่ะพี่บอลก็ต้องพูดอะไรสักอย่างนะดิ
โอ้ยนั่นสิเนาะท่าทางน้องบอลน่ะก็ดูปกติดีนะคะ
อ้าวแล้วทำไมอยู่ๆมันมาถามพวกเราได้ล่ะ
เฮ้ย อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเราคิดกันไปเองก็ได้มั้ง
คิดเรื่องอะไรกันเหรอ
ทุกคนครับ คือ ผมกลับไปคิดมาแล้ว ว่าผมควรบอกทุกคน ผมรู้เรื่องที่ทุกคน สลับร่างกันแล้วนะครับ
ทำไงอะ ต้องทำยังไงอะต้องทำยังไงอะพ่อ
รู้
พี่บอลจะบอกใครไหมอะ ทำไงอะ
กลับมากันแล้วเหรอลูก คิดถึงจังเลย
เฮ้ยแกแกแกเป็นใครแกเข้ามาในบ้านฉันได้ไง
จำไม่ได้เหรอว่าฉันคือ แล้วฉันคือใครวะ เฮ้ย นี่มันร่างฉันนี่ว่า เฮ้ย เจ้าคณะจังหวัดล่วงยังไม่ตาย
ยายแกเขาต้องอยู่ในร่างของไอ้เจิดสิหรือว่ามันเป็นแผนชั่วของไอ้หมอผีบ้านั่นน่ะ
ฉันมีวิธีพิสูจน์ที่ชัดเจน คุณแม่มีปานรูปอะไรอยู่ตรงไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ฉันมีปานรูปสามีฉันที่แก้มก้นขวา เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ร่างนี้จ้ะแต่เป็นที่ร่างนั้นจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่านะอย่านะมันจะเป็นไปได้ยังไงบ้าเหรอมันใครว่ามันจะมีลูก
เราคือครอบครัวตัวสลับ เคล็ดลับอยู่ที่ตรงหัวใจ เปิดให้กว้างคิดได้ดีเข้าไว้เลิกมองโลกในแง่ร้ายยึดมั่นในทำความดี ครอบครัวตัวสลับ